สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของจีนเช้ากับจีนบ่ายนะคะ ตัวเด่นกับจีนเช้าก็คือศูนย์กับสี่เนาะ ตัวรองก็คือเจ็ดกับหนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สามตัวก็เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง เนาะ เก้าหัวมันเลยซื้อเอา ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เก้าหัวมันซื้อเอาได้เลยเนอะ ถ้าไม่งั้นก็ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เอาอย่างนี้ก็ได้นะ จะได้ไม่ต้องเปลืองเงินเยอะเนาะ ต่อไปจีนบ่าย ตัวเด่นก็คือสี่กับเจ็ด ตัวรองก็คือแปดกับหนึ่ง ก็สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สามตัวก็สี่ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง หรือจะเจ็ด แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด เอาแบบนี้ก็ได้นะ ถ้าจะรูดก็รูดสี่ เจ็ด หนึ่งนะ ทั้งเช้าทั้งบ่ายเนาะ ถ้าไม่ชอบแนวทางนะคะ ถ้าไม่ชอบแนวทางก็รูดค่ะ แต่เราก็ว่าแนวทางเราก็วางไว้แล้วเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ